สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว Chocolate Bomb กันนะครับ
ซื้อมาจากไหนคะ
นี่จากเซเว่นหกสิบบาทนะครับ
เอาใส่นี่เลย
เอานมนะครับแกะกันนะครับ
ลองดูซิว่ามันเป็นยังไง โอ้แกะดีๆสิ
เป็นกลมๆนะครับ
ราคาเท่าไหร่คะ
หกสิบบาทครับ
หกสิบเก้า
หกสิบเก้าครับ
อ่าอันให้ดูก่อนให้ดูก่อนว่ามันเป็นยังไง
นี่นะครับเป็นอย่างนี้นะ นะครับอยู่ข้าง ใส่ไปเรื่อยๆมันจะละลายแล้วนะครับมาละลายแล้วนะ นี่นะครับน่ากินอีกแบบนึงนะครับแบบอือหือสีแบบ ซูเปอร์ไอดอล นะคะมีมันเมโล่อยู่ข้างในนะครับอือหือ
เริ่มละลายแล้ว
น่ากินมากเลยนะครับแล้วก็
ให้มันเมโล่มันละลายไปกับน้ำนมไง
ตัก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 
อ่ะ คนคนคน
มันจะเป็นตัดแซ่บมากเลยนะครับ นี่เมื่อกี้ช็อกโกแลตลูกใหญ่ตอนนี้หายไปหมดแล้วนะครับ
ข้างๆอ่ะ ข้างๆอ่ะ
เสียดาย
นมต้องให้ร้อนๆนะ มันถึงจะได้ละลาย มัชเมลโล่มันยังไม่ละลายเลย
ต้องใส่อีกลูกหนึ่งมา
ไม่ต้อง
มันมันไม่ใช่สีน้ำตาลเลยนะ
เออ เดี๋ยวก่อน มันไม่ค่อยร้อนอะนมอะ
ไม่ร้อนอะไรละมือแทบไหม
ต้องกินโชว์ด้วยนะ เดี๋ยวใส่แก้วกินโชว์ จริงๆแล้วมันชอบนะคะ